บทที่สาม ของเดิมมีเท่าไหร่ รักษาไว้ก่อน จงรักษาเงินต้นไว้ให้ได้เสมอ นักลงทุนชั้นเซียนเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องรักษาเงินต้นไว้ให้ได้ ถือเป็นหลักสำคัญแห่งการลงทุนของเขาเลยทีเดียว นักลงทุนขี้แพ้ เป้าหมายเดียวคือทำเงินให้ได้มากที่สุด จึงมักเสียเงินอยู่เสมอ จอร์จ โซรอส เกิดในปี พันเก้าร้อยสามสิบ ที่เมืองบูดาเปสต์ ประเทศฮังการี ชื่อเดิมคือจอร์จี้ ชวาร์ต จากนั้น สิบสี่ ปีต่อมา พวกนาซีก็บุกยึดฮังการี อาจฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่โซรอสบอกว่าระยะเวลา สิบสอง เดือนที่นาซีอยู่ในประเทศนั้น คือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเขา ทุกๆวันมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาให้ได้ลุ้น ได้เสี่ยง ได้ผจญภัยอยู่เสมอ สำหรับพวกยิวในฮังการีซึ่งถูกนาซียึดครองอยู่ หากถูกเจอตัว โทษสถานเดียวคือตาย โซรอสจึงมีเพียงเป้าหมายเดียวคือเอาชีวิตให้รอด ซึ่งเป้าหมายนี้ติดตัวเขามาตลอด อีกทั้งยังเป็นหลักยึดในการลงทุนของเขาด้วย การที่ครอบครัวโซรอสไม่โดนจับไปอยู่ในค่ายกักกันของพวกนาซี อาจกล่าวได้ว่าเป็นเพราะสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของพ่อเขา หลายปีต่อมาเขาได้เขียนไว้ในหนังสือ The Alchemy of Finance ว่า สมัยที่ผมยังเป็นวัยรุ่น สงครามโลกครั้งที่สองได้ให้บทเรียนที่ผมไม่มีวันลืมเลือน ผมโชคดีที่มีพ่อผู้เชี่ยวชาญในศิลปะการเอาชีวิตรอด พ่อมีชีวิตผ่านการปฏิวัติรัสเซีย โดยเป็นเชลยสงครามที่หลบหนีออกมาได้ ทิวาดา โซรอส พ่อของโซ พ่อของจอร์จ ถูกพวกรัสเซียจับตัวไปขณะกำลังรบอยู่ในกองทัพออสโตรฮังการีนในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และถูกส่งตัวไปยังไซบีเรียก่อนที่เขาจะหาทางหนีออกจากค่ายกักกันได้สำเร็จ แต่ในที่สุดการปฏิวัติรัสเซียได้ลุกลามกลายเป็นสงครามกลางเมือง พวกสีแดงสีขาว แก๊งเร่ร่อนอื่นๆ รวมทั้งกองกำลังต่างชาติต่างเปิดศึกเข่นฆ่ากัน และยังฆ่าคนบริสุทธิ์ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อีกมากมาย ในช่วงสามปีอันตรายนั้น พ่อของโซรอสได้กลับไปยังเมืองบูดาเปสต์ เขามีเป้าหมายอย่างเดียวคือเอาชีวิตรอดให้ได้ และเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่ว่าจะต้องทนทุกข์สาหัสหรือยากลำบากแค่ไหนก็ตาม เรื่องราวของพ่อทำให้ไอ้หนุ่มจอร์จทึ่งสุดๆ เขาเล่าว่าสมัยยังเด็ก พ่อมารับผมหลังเลิกเรียน แล้วเราก็ไปว่ายน้ำกัน หลังว่ายน้ำเสร็จ พ่อจะเล่าเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาให้ฟังหนึ่งเรื่อง เหมือนกับบทละครที่ผมค่อยๆซึมซับเข้าไปทุกวัน ประสบการณ์ชีวิตของพ่อกลายเป็นส่วนหนึ่งประสบการณ์ชีวิตผมโดยไม่รู้ตัว ช่วงต้นปี พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ สถานการณ์เริ่มส่อเค้าว่าเยอรมนีจะแพ้สงคราม กองทัพรัสเซียมุ่งหน้าไปทางตะวันออก ฝ่ายสัมพันธมิตรบุกเข้าอิตาลีได้ ในเดือนมีนาคม ฮังการีซึ่งเป็นพันธมิตรของฮิตเลอร์มาตั้งแต่สงครามเริ่ม ก็พยายามหาทางแปรพักตร์ไปอยู่กับฝ่ายที่น่าจะได้รับชัยชนะ พวกนาซีจึงบุกฮังการีเพื่อเอาไว้เป็นแนวหน้าในการปะทะกับรัสเซีย ในเวลานั้น คนยิวในฮังการีบางส่วนยังคิดเหมือนกับพวกยิวที่อยู่ในหลายๆประเทศ ว่านาซีจะไม่บุกฮังการี และไม่เชื่อข่าวลือเรื่องค่ายมรณะเอาชวิทซ์ ครั้นนาซีบุกเข้ามาจริง พวกยิวในฮังการีก็ยังคิดว่าเรื่องแบบนั้นไม่น่าเกิดขึ้นที่นี่หรอก หรือไม่ก็คิดเอาเองว่าสงครามกำลังจะจบแล้วในอีกไม่กี่สัปดาห์ จึงไม่น่าจะมีอะไร แต่ทิวดาโซรอสกลับคิดต่างอย่างสิ้นเชิง ทิวดายักย้ายถ่ายเททรัพย์สินออกนอกประเทศมาล่วงหน้าหลายปี ก่อนที่นาซีจะบุกเข้ามา ซึ่งเป็นการกระทำที่ฉลาดมาก เพราะไม่นานหลังจากนั้น ทั้งนาซีและฮังการีต่างยึดทรัพย์สมบัติของคนยิวทั้งหมด เขาจ่ายเงินเพื่อทำเอกสารปลอมให้กับสมาชิกในครอบครัว จอร์จโซรอสได้ชื่อใหม่เป็น ซานดอร์คิล ส่วนพอลพี่ชายของจอร์จกลายเป็นโยเซฟบาลาส ขณะที่แม่ของเขาปลอมแปลงตัวตนเป็นจูเลีย เบสเซนเย่ ด้วยความที่เคยช่วยเหลือภรรยาของเจ้าหน้าที่ฮังการีคนหนึ่ง ทิวดาจึงให้จอร์จเล่นบทเป็นลูกอุปถัมภ์ของเจ้าหน้าที่คนนั้น ก่อนที่จะหาที่ซ่อนตัวให้กับสมาชิกครอบครัวเป็นรายคน เป็นปีที่ย่ำแย่จริงๆของครอบครัวโซรอส แต่สุดท้ายพวกเขาก็รอดชีวิตทั้งหมด เพราะพ่อรู้ว่าต้องทำอย่างไร พ่อเข้าใจสถานการณ์ พ่อรู้ว่ากฎเกณฑ์ที่ใช้ในสถานการณ์ปกติไม่สามารถเอามาใช้ได้ในเวลาเช่นนั้น การทำตามกฎหมายเป็นสิ่งที่อันตรายยิ่ง การหลบเลี่ยงมันต่างหากคือหนทางในการเอาชีวิตรอด สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อผมอย่างเป็นรูปธรรม เพราะผมได้เรียนรู้วิธีเอาตัวรอดจากสุดยอดปรมาจารย์คนหนึ่งเลยทีเดียว โซรอสสรุปว่าเรื่องนี้มีผลต่อชีวิตการลงทุนของผมอย่างแน่นอน ช่างเป็นคำกล่าวที่จริงเสียยิ่งกว่าจริง ในตลาดเงินตลาดทุน การเอาชีวิตรอดหมายถึงการรักษาเงินต้นเอาไว้ให้ได้ รากฐานความสำเร็จที่สำคัญที่สุดในการลงทุนของโซรอสเกิดขึ้นในปีที่พวกนาซีเข้ายึดครองฮังการี ในเวลานั้นเองที่เขาได้เรียนรู้วิธีเอาตัวรอดจากสุดยอดปรมาจารย์ท่ามกลางสถานการณ์อันเสี่ยงอันตรายสุดๆ หลายปีต่อมาโซรอสมีเงินหลายพันล้านดอลลาร์ จนเงินทองไม่ใช่ปัญหาของเขาอีกต่อไปแล้ว พ่อพูดถึงเรื่องการเอาชีวิตให้รอด โรเบิร์ตลูกชายของเขากล่าว มันก็ประหลาดอยู่นะ เมื่อดูจากชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวเรา โซรอสยอมรับว่าเขามีอาการหวาดกลัวหรือโฟเบียฝังอยู่ในส่วนลึกของจิตใจเสมอ กลัวว่าจะต้องหมดตัว กลัวว่าจะกลายเป็นคนไม่มีเงินอีกครั้งเหมือนตอนอายุสิบเจ็ด คุณคิดไหมว่าทำไมผมถึงต้องตั้งหน้าตั้งตาหาเงินมากมายขนาดนี้ โซรอสย้อนถามคนที่มาสัมภาษณ์ ตอนนี้ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองเดือดร้อนอะไร แต่มันมีความรู้สึกลึกๆอยู่เสมอว่า ถ้าต้องกลับไปอยู่ในจุดเดิมอีกครั้ง หรือกลับไปอยู่ในจุดที่พ่อเคยเป็นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ผมจะเอาชีวิตรอดไม่ได้อีก เพราะผมไม่ได้อยู่ในสภาพเดิม ไม่ได้ฝึกฝนเหมือนเคย ผมอ่อนแรงลงมากแล้ว สำหรับโซรอส การขาดทุนไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังเดินถอยหลังกลับไปสู่จุดต่ำสุดของชีวิตอีกครั้ง การขาดทุนเป็นเสมือนสิ่งที่คุกคามชีวิตของเขา ด้วยเหตุผลดังที่ได้กล่าวมา ผมจึงขอชี้ชัด แม้จะไม่มีข้อพิสูจน์อันใดว่า โซรอสพยายามหลีกเลี่ยงความเสี่ยงยิ่งกว่าบัฟเฟตต์เสียอีก แม้ว่าจะฟังดูขัดหูแค่ไหนก็ตาม วอร์เรน บัฟเฟตต์เกิดห่างออกไปจากบูดาเปสต์คนละซีกโลก ในเมืองที่เงียบสงบและเงียบเหงาอย่างเมืองโอมาฮา รัฐเนบราสกา ปีนั้นเป็นปี พันเก้าร้อยสามสิบ ปีเดียวกับที่โซรอสเกิด โฮเวิร์ด บัฟเฟตต์ พ่อของเขา เป็นนายหน้าค้าหลักทรัพย์ที่ธนาคารยูเนียนสตรีทในโอมาฮา ในเดือนสิงหาคม ปี พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด สองสัปดาห์ก่อนที่บัฟเฟตต์จะอายุครบหนึ่งขวบ ธนาคารก็เจ๊ง พ่อของเขาจึงตกงานและหมดตัว เงินเก็บทั้งหมดที่มีหายไปพร้อมกับปิดกิจการของธนาคาร โฮเวิร์ด บัฟเฟตต์ก็ไม่รอช้า เขาเปิดบริษัทหลักทรัพย์ของตัวเอง แต่ในช่วงกลางภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่เช่นเวลานั้น เป็นเรื่องยากเหลือเกินที่จะขายหุ้น การบุกยึดของฮังการีของพวกนาซี เป็นประสบการณ์วัยหนุ่มที่หล่อหลอมตัวตนของจอร์จ โซรอสฉันใด ความยากลำบากสมัยเด็กก็ดูเหมือนจะปลูกฝังให้วอร์เรน บัฟเฟตต์เข็ดขยาดกับการสูญเสียเงินฉันนั้น จนถึงทุกวันนี้ บัฟเฟตต์ยังอาศัยในบ้านหลังเดิมที่อยู่มาตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยห้าสิบแปด เขาซื้อมาด้วยเงิน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ และจ่ายเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยเพื่อต่อเติมห้อง โดยเพิ่มคอร์ตแร็กเก็ตเข้าไปด้วยคอร์ตหนึ่ง เขารับเงินเดือนจากเบิร์กไชร์แฮทธาเวย์เพียง หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อปี เป็น ซี อี โอ ที่ได้ค่าจ้างน้อยที่สุดใน ฟอร์จูน ห้าร้อย เขาชอบกินแมคโดนัลด์มากกว่าไปนั่งกินหรูๆที่ร้านแม็กซิมเดอปารีส เขาซื้อเครื่องดื่มโปรดเชอร์รี่โค้กปีละเป็นลัง โดยหาร้านขายที่ถูกที่สุดในโอมาฮา เหมือนแม่บ้านที่ซื้อของเหมาโหลเพื่อประหยัดเงิน บัฟเฟตต์เก็บออมเงินแทบจะทุกเพนนีที่หามาได้ตั้งแต่อายุแค่หกขวบ เขาก็เริ่มหาเงินด้วยการเคาะประตูบ้านในละแวกนั้นเพื่อขายโค้กจนถึงวันนี้ วันที่การขายหุ้นเบิร์กเชียร์แม้เพียงหุ้นเดียวเป็นเรื่องที่เขาไม่เคยคิดจะทำ บัฟเฟตต์ก็ยังเก็บออมอยู่ สำหรับบัฟเฟตต์ เงินหามาเพื่อเก็บ ไม่ใช่เพื่อไปเสียไปโง่ๆ หรือใช้จ่าย การรักษาเงินต้นจึงเป็นรากฐานของทั้งบุคลิกส่วนตัวและสไตล์การลงทุนของเขาอย่างแท้จริง อย่าขาดทุน บัฟเฟตต์เป็นเด็กน้อยผู้เก็บกด แม้บุคลิกภายนอกของเขาดูเหมือนเป็นเด็กธรรมดา แต่ส่วนลึกก็แฝงไว้ด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยากจะรวยและรวยให้มากๆ สมัยเรียนอยู่ชั้นประถมจนเข้ามัธยม บัฟเฟตต์มักบอกเพื่อนร่วมชั้นอยู่เสมอว่าเขาจะเป็นเศรษฐีเงินล้านให้ได้ก่อนอายุ สามสิบห้า ปี ครั้นอายุครบ สามสิบห้า ความมั่งคั่งสุทธิของเขาก็ปาเข้าไปเกินกว่า หก ล้านดอลลาร์ เวลามีคนมาถามบัฟเฟตต์ว่าทำไมจึงมีแรงผลักดันที่จะรวยมากขนาดนี้ เขาตอบว่าไม่ใช่ผมอยากมีเงินหรอก ผมแค่สนุกกับการทำเงิน และมองดูมันงอกเงยไปเรื่อยๆต่างหาก ทัศนคติของบัฟเฟตต์ต่อเงินเป็นแบบเอาอนาคตเป็นศูนย์กลาง เวลาขาดทุนหรือมีเรื่องต้องใช้เงิน เขาไม่ได้มองเงินหนึ่งดอลลาร์เป็นเงินแค่หนึ่งดอลลาร์ แต่มองว่าเงินหนึ่งดอลลาร์นั้นสามารถกลายเป็นเงินเท่าไหร่ ซูซี่ ภรรยาของบัฟเฟตต์เป็นนักช็อปตัวยง เขาใช้เงินทำบ้านไปกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งทำให้วอร์เรนแทบจะบ้าตาย บ๊อบ บิลลิก เพื่อนร่วมก๊วนกอล์ฟของบัฟเฟตต์เล่าเขาฟังบ่นกับบิลลี่ว่า นายรู้ไหม เงินนั่นถ้าทบต้นไปอีก ยี่สิบ ปีมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ ทัศนคติที่มีต่อเงินของบัฟเฟตต์ค่อยๆแผ่ซ่านกลายเป็นความคิดในการลงทุน ตัวอย่างเช่น ในการประชุมประจำปีของเบิร์กเชียร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เขากล่าวว่า ผมคิดว่าการตัดสินใจที่แย่ที่สุดในชีวิตของผม คือตอนที่เอารถไปซ่อมที่อู่ สมัยอายุ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละ ผมเสียเงินไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเก็บที่มีทั้งหมดในตอนนั้น ถ้าคิดเป็นเงินในวันนี้ ค่าเอารถเข้าอู่วันนั้นคงประมาณ แปดร้อย ล้านได้กระมัง การนับเงินที่ขาดทุนไป เวลาที่คุณหรือผมขาดทุน เราย่อมคำนวณความเสียหายจากจำนวนเงินที่เราเสียไปจริงๆ แต่นั่นไม่ใช่วิธีของบัฟเฟตต์ เวลาที่บัฟเฟตต์ขาดทุน เขาจะคำนวณความเสียหาย โดยคิดจากมูลค่าอันอาจจะเกิดขึ้นได้จากเงินจำนวนนั้น การขาดทุนสำหรับเขาจึงเป็นอุปสรรคต่อจุดประสงค์ขั้นพื้นฐานของตัวเขาเองที่ต้องการมองเงินงอกเงยขึ้นไป การรักษาเงินต้นเป็นกฎเกณฑ์แห่งการลงทุนที่ใครๆก็พูด แต่น้อยคนนักที่จะนำไปปฏิบัติจริง ทำไมน่ะเหรอ เวลาผมถามนักลงทุนว่า ถ้าบอกให้รักษาเงินต้นเอาไว้ก่อนจะรู้สึกอย่างไร ส่วนใหญ่มักบอกว่ามันเหมือนกับหลักปฏิบัติสำหรับคนเป็นง่อย มันทำให้รู้สึกประมาณว่า งั้นฉันไม่ทำอะไรเลยดีกว่า จะได้ไม่ขาดทุน ปฏิกิริยาในลักษณะนี้เป็นอาการของบาปมหันต์ข้อที่ห้า ได้แก่ความเชื่อที่ว่าวิธีเดียวที่จะทำกำไรให้ได้มากๆ ก็คือต้องเสี่ยงมากๆเท่านั้น มันคือการบอกเป็นนัยว่าวิธีเดียวที่จะรักษาเงินต้นไว้ให้ได้ก็คือ ไม่ต้องทำอะไรที่มีความเสี่ยงเลย และการไม่เสี่ยงเลยก็แปลว่าไม่มีโอกาสทำกำไรมากๆด้วยเช่นกัน เหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูง โดยมุมมองทั่วไปเป้าหมายของการรักษาเงินต้นก็คือการไม่เสียเงิน ฟังดูเหมือนกลยุทธ์ที่เข้มงวดไม่ยืดหยุ่น เป็นกลยุทธ์ที่จำกัดทางเลือกของคุณใช่ไหมล่ะ ทว่านักลงทุนชั้นเซียนจะมุ่งไปในระยะยาว พวกเขาไม่ได้มองการลงทุนแต่ละครั้งแบบแยกส่วน แต่จะมองกระบวนการลงทุนโดยภาพรวม และรักษาเงินต้น ก็คือรากฐานของกระบวนการที่ว่ามันถูกสร้างเข้าไว้ในวิธีลงทุน เป็นรากฐานของทุกสิ่งที่พวกเขาทำ ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเวลานักลงทุนชั้นเซียนจะลงทุนอะไร เขาจะถามคำถามแรกว่า ฉันจะรักษาเงินต้นไว้ได้ยังไง เอาเข้าจริงพอถึงเวลาตัดสินใจลงทุน คำถามนั้นอาจไม่ได้ผุดขึ้นมาในหัวพวกเขาด้วยซ้ำ เวลาคุณขับรถคุณย่อมให้ความสนใจกับการขับเคลื่อนตัวเองจากจุด เอ ไปยังจุด บี ไม่ใช่ตั้งสมาธิกับการรักษาเอาชีวิตให้รอด อย่างไรก็ตาม ความต้องการที่จะมีชีวิตรอดก็ยังคงอยู่ในใจเป็นส่วนหนึ่งของการขับรถของคุณเสมอ ตัวอย่างเช่น ผมมีกฎของตัวเองว่าจะต้องทิ้งระยะห่างจากรถคันหน้าอย่างน้อยช่วงหนึ่ง ไม่ว่าจะขับด้วยความเร็วเท่าไหร่ การทำตามกฎข้อนี้ทำให้ผมสามารถเบรกรถได้ทันหากเกิดอะไรขึ้นกับรถคันข้างหน้า โดยรถที่ผมอยู่จะไม่ไปชนท้ายเขา ไม่เกิดอันตรายต่อชีวิตหรือรถของผม การทำตามกฎเกณฑ์ข้อนี้คือการทำตามกฎแห่งการเอาชีวิตรอด ทว่าเวลาที่ผมขับรถจริงๆ ผมย่อมไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้ แต่ร่างกายจะปฏิบัติไปเองโดยอัตโนมัติ